สวัสดียามเช้าที่หลวงพระบางครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมอนันตาโฮเทลครับตามนี้เลยครับอนันตาโฮเทลหลวงพระบางครับ โรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมของญาติของนาลีเขาครับ อยู่ที่หลวงพระบางนะฮะก็ด้านหน้านี้เป็นโซนอาหารเช้านะ นี่เป็นโซนล็อบบี้ทางซ้ายมือเนี่ยก็เป็นเรือนคล้ายๆกับเป็นกึ่งเรือนหลวงพระบางนะ เป็นแบบยอดแหลมๆหน่อยผมพักอยู่ข้างนู้นครับซ้ายมือนะ ตรงนู้นครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนก็เป็นห้องอีกนะ ที่นี่เนี่ย เป็นที่พักที่ทำเลสุดยอดสำหรับผมนะ มันอยู่ใกล้กับตลาดเช้า แล้วก็ไม่ไกลแม่น้ำโขง แล้วก็อยู่ตลาดมืดที่เดินเข้ามานิดเดียวนะครับ ก็เลยแนะนำฮะสำหรับวันนี้ผมจะออกเดินทางไปพาเที่ยวชมเป็นวัดต่างๆของหลวงพระบางครับ เราเหมารถนะฮะก็คนละ 100 บาทนะ100 บาทนี่คือว่าสามารถที่จะไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าด้วยนะ ก็คือเราจะเที่ยววัดหลาย ๆ วัดก่อน 4-5 วัด แล้วก็ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้า แล้วก็วันนี้จะเดินทางไปที่วังเวียงครับ โอเค วันนี้ชมบรรยากาศของหลวงพระบางนะครับ จากนี้ไปนะฮะ โอเค นี่คือโรงแรมอนันตาครับ แนะนำครับ อนันตาโฮเทล จองผ่าน Agoda ได้เลยครับ นี่ครับ เข้าไปด้านในกันหน่อยนะครับ นี่เป็นล็อบบี้นะฮะ โอ้โห และนี่ครับญาติของนางนาลี นี่ครับ นี่ครับ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีสบายดี
นี่ครับ
อันนี้ผมก็เป็น FC ของ MrHotsia เนาะแล้วก็เป็นญาติกันท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันว่าซั่นซะเนาะในรอบหลายปีท่านผู้ชมเนาะไผมาหลวงพระบางก็อย่าลืมเนาะมาอันน่ะไป FC ของ MrHotsia ก็อย่าลืมมานี่เนาะเพราะว่านี่เป็นบ้านหลังที่สองของเขาเนาะจะไปใส่ก็แล้วแต่ไปเชียงรายก่อนไปพักกับ MrHotsia ก่อนเขามีโฮมสเตย์ตรงนั้นแม่นบ่
ครับ
หลังจากนั้นออกจากเชียงรายก็อันน่ะมาแถวเชียงของบ่เชียงของแล้วก็มาหลวงพระบางแล้วมาพักที่นี่เนาะเขาจะเป็น
ใช่ครับ
road trip แบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ คืออย่างนี้ คือการเดินทางมาที่หลวงมานี่มันง่าย ตอนนี้คือผมเนี่ยนั่งรถไฟฟ้ามาจากนาเตย คือจากเชียงของนะ
อือฮึ
ก็นั่งรถตู้เหมารถตู้มาจอดที่นาเตย จากนาเตยก็คือนั่งรถไฟมานี่แค่ประมาณ1 ชั่วโมง จะเที่ยวจากหลวงพระบางไปวังเวียงเวียงจันทร์เสร็จแล้วก็กลับไปเชียงของก็ได้นะครับ
อือฮึ
ก็แนะนำโรงแรมนี้ครับ แล้วก็เป็นของญาตินาลีด้วย ก็ดูแลกันอย่างดีเลยครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเขานำเนาะไอช่องเอเชียน
ช่องอะไรเอ่ย
โอเคเนาะแล้วก็อย่าลืมมันนะเป็นช่องเครือข่ายกับ MrHotsia ก็คือช่อง Asian Life in USA เนาะท่านผู้ชมเนาะอือฮึเขาจะถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนไทยคนลาวที่อยู่เมืองนอกเนาะที่อยู่อเมริกาเนาะ
อ๋อครับ ครับ
ว่าเขาใช้ชีวิตกันแบบใดเขาทำมาหากินแบบใดประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอือฮึโอเคก็จะมีประมาณนั้นแหละ
โอเคครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ต่อนี่นางนาลีอธิบายนิดนึงเป็นไง
บ่ฮู้จัก
ที่มันเป็นลังที่มันเป็นลังๆบ้านเราเนี่ยตัวต่อนี้ลังโลเท่าไหร่เลย
ค่อยบ่ถนัดแตกต่อ โลเป็นพันหมดแหละ
โลเป็นพัน
เคยซื้อให้พอเท่านะมอกน้อยกว่านี้100
อืม
น้อยน้อยกว่าจานนี่นะ
อืม
มอกแม่นจานตามตลาดพี่พบเนาะประมาณ100หรือบางทีนะหน้าใหม่ๆ200 บาท ก็ซื้อมาให้แกกิน
เขาขายเป็นลังๆแล้วเราแกะกินทีละตัวละตัว
เจ้าพอเท่าจะเมียละเมียดแกะ
เออชอบกินมากเลยนะแล้วนี่วันนี้กินแบบชาวบ้านเลยเหรอเนี่ย
แกะคำหนึ่งแล้วให้หมาคำหนึ่ง
แล้วนี่เกจิ้มเกลือหรือไงเนี่ย
เจ้าค่อยบ่ถนัดอันตอง
นี่จิ้มเกลือปกติจิ้มเกลือป่ะครับเนี่ย
ย่าง
เกลือเกลือเฉยๆกินกับนี่แหละ
ดูว่า กินกับอะไรไม่กิน อ๋อเหรอโอ้ครับลังต่อจิ้มเกลือสูตรหลวงพระบางครับวันนี้โอ้สุดยอดลังต่อจิ้มเกลือลงขนาดรูปเลยอืม
ตัวต่อมันนัวอยู่แล้วตัว
นัวนะแล้วก็ข้าวเหนียวนี่ไข่ลวกเจ้าเหรอเจ้ากินอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไข่เนี่ย
ไข่ไก่ป่า
ไก่ไก่ไก่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านแล้วเพิ่นเอามาให้
ไข่ไก่บ้าน
อ๋อไก่ไก่
เออ
เอาไหมเอาคนละหน่วย
ไข่ไก่ป่าไก่ป่า
เอาเอาเลยเอาเลย
เห็นไหมไข่เล็กๆเห็นไหม
อ๋
ไข่ไก่ป่า
เออ
อ
เล็กๆแบบนี้
นะ
อุ้ยไข่น่า
ท่าน
เออ
รักนะ
ผู้ชม
น่ารักจัง
อืม
เอาคนละหน่วยเอ้ยมิสเตอร์ฮัทใจ
เอาเลยเอาเลยนี่เจ้ากินดิบๆงี้เลยวะ
ไม่ลวกแล้ว
โอ้ คิดว่าได้คลิปดีแล้วกินดิบไข่ เออนี่ครับ
ดิบแซ่บไข่น่ะ
นะ
เป็นเลี้ยงธรรมชาติ
กำลัง
เออบางคนก็
ไม่ได้เลี้ยง
เหรอ
กินดิบ
มา
นี่ธรรมชาติเลยเหรอเออนี่ครับ
อันนั้นพี่
พี่เคยดูอ่ะกินดิบอยู่
เป็นไข่ไก่ต่อเลย
เคยเจอไข่
เออไข่ไก่ต่อ
ไก่
อันนี้นะพี่ต้าที่เป็นผู้จัดการอยู่นี่เนาะ
อ๋อพี่ต้าครับสวัสดีครับผมพี่ต้า
อันนี้หน้าฮาน่ะต้านี่เป็นพี่น้องเขาเด้อ
เออเออเออ
เพราะว่ามื้อเช็คอินบ่ได้เห็นหน้าเลยไปสาขาสอง
อ๋อ
อันนี้ของพี่ต้าเขาบ้านไกลเขาเลี้ยงไก่เขามาให้
อืมไข่ลวก
เอาเลยได้นี่เนาะเอาเลย
นี่ครับไข่ไก่เลยครับลุยเลยครับลุยเลยครับ
เอาเลย กินไหม
ดูท่านกินก่อน โอ้น่ารักโอ้โหผมเป็นยูทูบเบอร์อย่างงี้
พี่น้อง
ดูคลิปพี่เขาตลอดนะ
เออดูเลยเลย
กินแบบ
ว่า
กินเบียร์
อืม
กินไวน์น่ะแบบ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
อันนั้นเขาว่าบางคนหมั่นไส้ เวลาการกิน
หมดแล้ว นี่ครับไข่ไก่ดิบๆครับอ๋อไม่ใช่ลวกแล้ว
บดิบ
แต่ไฮไลท์มันเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ที่ตัวต่อเนี่ยหรือกินตัวต่อเปากินเป็นไหมเปา พี่บ๊อบเคยกินไหมครับพี่
ไม่เคยครับ
อ๋อ
ชิมดูเพราะว่านั่นนะก็มันจะแพงเนี่ยมันหายากเนาะของ
หายากจริง
กว่าจะได้อะเพราะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาเริ่มเลี้ยงกันแล้วบอกแต่อยู่เมืองลาวมันหมดทันมีคนเลี้ยงเนาะแต่เวลาจะได้ ลังนึงเนี่ยเขาต้องแบบไปเข้าไปในป่า
เข้าไปในป่า
อันนี้บอแมนตอดิน
บ่แน่ใจว่าตออย่าง
นี่ค่ะบางคนให้เขาขุดในดิน
เอ๊ะ ได้ตัวใหญ่ๆที่
ต่อ หัวเสือนี่นะ
อ๋อ
ว่า เป็นตัวใหญ่
มีสองหน่วยนี่หว่าใครจ้ะ
โดย
อ๋อเขาบ่ได้
มื้อนี้
ไม่
เยอะ
ได้สองหน่วยมื้อนี้นะ
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็น
ใส่เกลือไม่ปกติเกลือ
เกลือ ออกมาดิ เราเอาเข้าออกได้
ผม ผมจะไปอยู่ญี่ปุ่นอาทิตย์หนึ่งเด้จะไปเหมือนกันอ่ะ
ลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
อ๋อมีความเทียบไปหมด
ลูกติดไม่ให้ติดลูก
อืม
ติดลูก
ติดลูก
มานี่ให้นำละ
มา
ตัวน้อยนะ
อืม
ให้นำ
กินบอกขอทิชชู่หน่อยครับ
แซ่บที่ว่าไข่
ไข่หวาน
แซ่บแซ่บหลายจ้าครับใจหลายเด้อ
หวานเด้เพราะว่าไข่ใหม่ๆเลยดิมันหวาน
เอออร่อยอร่อย
ไข่ใหม่ๆมื้อเช้านี่ไปเก็บมาเลย
มาบัดนี้เขาจะไปเขาจะเข้าอันที่เด็ดแล้วได้บัดนี้ท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่อันนี้ก็คืออันนั้นนะ
อ่า เปล่าต้องไปใกล้ๆนาลีต้องให้เปาไปถ่ายใกล้ๆหน่อย
ถึงเวลา ถึงเวลาเนาะ
อ๋อหนู
ทันที
อุ้ยโอเคไหมโอ้ยตาก็เป็นไปได้ตา
มันไปเลยไม่เป็นไร
เจ้าตัวหนักเกินพี่กา
นี่ถ่ายเก้าอี้ด้วยเนี่ย
จ้าจ้า
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก
ตัดออกตัดออก
โอ้
อ๋ออันนั้นก็ได้
ตา โอเคเนาะอันนี้ก็คือไอจานเด็ดของเขานะท่านผู้ชมเนาะคือว่าเมื่อกี้เนี่ยแพงมากอันนี้จานแค่นี้นะ1,000 บาทนะท่านผู้ชมเนาะฮะเดี๋ยว MrHotsiaAEC จะเดี๋ยวจะโชว์ให้ MrHotsiaAEC ดูว่านะกินแบบไหนเนาะกินเวลากินนะกินที่ถูกต้องเนี่ยต้องกินกับข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เราจะให้เป็นแบบโบราณโบราณเขาจะพากินนะ
ครับ
เขาจะเฮ็ดข้าวเหนียวไว้นี่เนาะ อันนี้ผมได้กินมาเป็นแบบว่าผมมันเป็น10 กว่าปีแล้วอะท่านผู้ชมเนาะ
นี่ก็ทำกำตุ๊ดตัวต่อ
บายบายบาย
บายกำตุ๊ด
บาย
ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
นี่เขาทำกำตุ๊ดเลย
บายบายค่ะไปกิน
แล้วเรียกบายอ่ะ
แล้วแบบนี้นะเขาต้องเอานะไอ้นี่นะ
อะไร
อย่างนี้เลยเหรอ
เข้าในนี้บ่
โอ้
เออ
โห
แล้วทีนี้นะเขาจึงเอาเกลือนี่ใส่มันบ่ท่านผู้ชม
เยอะอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหตาย
เกลืออย่างเงี้ยใส่
โอ้โห
พี่พบชิมหน่อยไหมคะ
เดี๋ยวชิมชิมชิม
แล้วบัดนี้นะ
ยังไงต่อเนี่ย
พี่บอลกับข้าวพ่อหนูนะ
เขาจะเอานี่ เนียงมันนะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นอาหารที่แบบ
โอ้นาลี คนนี้อย่างนี้เลย
ชอบมากชอบที่สุดในโลกเลย
เห็นเนาะ
บทด้วย
ให้มันไอ้ละลายเข้ากัน
โอ้โห
แต่ถ้าสมมติเป็นนะคนแก่เขานะเขาจะเอามือนะไอ้มันบดมันนะครับ
บดไปเลย อืม
แต่ว่าเขาจะเอาอย่างนี้ก็ได้
อืม
แต่ต้องให้มันละลายได้มันจะเข้ากันเนาะ อย่างนี้เลยนะ
นาลี เขาไม่เคยเห็นวิธีการกินแบบนี้นะ
แค่
อย่าง
โบราณ
เรียกวันกินได้เป็นตอน
นี้เนาะ
เหรอ
โอเคเนาะบัดนี้หลังจากนั้นเขาก็แงบเข้าไปนี่เนาะ
ตอนนะ กำตุ๊ด
เหมือนกันกับไปแฮมเบอร์เกอร์เลยท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะ กินให้ดูเด้อ
สมแล้วที่เป็นยูทูบเบอร์ สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ท่านสุดยอดยอด
สุดยอดท่านผู้ชมเอาไม่ชอบจ้ะ เดี๋ยวเชิญ
ส่วน กับผมกินแบบนางนาลีครับ
จำไปแล้วกันนะ
กินจ้ำนะกินแบบจ้ำอันนี้ก็กินแบบ
จะบายบอก
จะต้องมีเกลือนั่นเลย
เอานี่ครับกินอย่างนี้เลย
กินลงเนาะ
ก็อีบายบอกค่อยบาย
มา
ให้ไปนี่แล้วไหม
มาพ่อขอกินเปิดใจหน่อย
กันล้าง
แกะทางนี้ขี่มาเลยแกะออกไปเลยในมัน
บายนะ กันไหน
กินได้อันนี้บาย
เอาดิชิมดู
ผลไม้อร่อย
ชิมแบบที่ต้องจังแล้ว
เดี๋ยวให้นาลีมาให้นาลีมา
อร่อยนะ อร่อยอร่อย อร่อย
ไม่นั่งไว้ให้นะพี่นาลีมานั่ง
อ่าค่ะค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้มาดู
เดี๋ยว
สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวผมจะลองชิมแบบบายดูครั้งแรกในชีวิตนะ บายแล้วก็ไปเนียงอ่ะเขาเรียกเนียงเนียงอะไรนี่นั่นนี่เลย
เนียงเนียงเนียง
อืม
ท่านผู้ชม
ขอบใจเจ้าเด้อ
มันบ่สะใจเนาะ จะมาเป็นตัวเลยนะ เหมือนนอนอ่ะท่านผู้ชมเนาะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
พวกฝรั่งเห็นเนี่ยมันจะย่านเนาะ
พี่เปาสักบ่ายไหมพี่เปา
อืม
เอา
อืม
เอาบ่ายไหม
คำเดียวเอาคำเดียว
แต่มากินแต่หาง อืมอืม
เออ
ดีครับ
ต้องเป็นเห่าได้เฮ็ดบ่ายสามเนาะ
ใช่
ครับ
บ้านน้ำแล้วก็ซ้อนใส่น้ำ ซ้อนเดียว
ทำแบบเมื่อกี้นี่แหละเพราะว่ามันน่าจะอร่อยอยู่ โอ้โหเต็มเต็ม
เอาไล่บ่
มันละลายเนาะละลาย ละลาย เอามือเนียงๆเลยนะ
ทำไมบ้านเจ้าไม่เนียนเงี้ยเลย
เพิ่งก็บ่รู้เพิ่งก็บ่เคยกินเลย เห็นอวอนยิบซะเป็นโตเป็นโต
เออสงสัยกินกันแบบประหยัดนะ
โอ้ยนะคนแก่เขา เพราะเขาคิดว่ามันของแพงนะเขาจะกินแบบสี่ห้าตัวเขากันนั่นแหละ
อืม เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ พอประมาณแล้วมันต้องแบบเป็น
พอไหม
นี่คืออะไร
ไม่ได้
แล้วตัก
ที่
ใส่ซ้อนน้ำตัวกัน
มีปัญหา เสร็จแล้วไป อะไร พื้นๆอะไร
อืม
แบบนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
มาชนกัน
ชนมีคนชนด้วยเหรอ
กดกัน
โอ้โ
นะท่านผู้ชมเนาะ
แน่
ห
จะทำให้
ปาร์ตี้นอนได้นี่
<laughs> พี่เปาบ่ายเลยมั้ย
อร่อยอร่อย ดีนะผมมีทักษะด้านนี้มาบ้าง
อืม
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 คือต้องแกะกระบองหลวงพระบางวันนี้หน่อย
อืม
เจ้า
เนี่ย
สบายพี่เปา
อืม
บางที
คืออย่างนี้
อะไรดี
ที่หลวงพระบางเนี่ยถ้ามาเนี่ยมีอาหารสองอย่างที่ต้องกินด้วยนะ แจ่วบองหลวงพระบางแล้วก็เอหลามหลวงพระบาง พักโรงแรมแล้วเดินไปซื้อ39
อืม
ซื้อเข้ามา แล้วบางครั้งเนี่ยเรากินอย่างเงี้ยเราอยากจะเพิ่มรสชาติของแจ่วบองลงไปนะ อารมณ์มันเป็นเหมือนหวานอร่อยไปลองเดี๋ยวกิน อ๋อ อืมบุญ
2 เม็ดอะ ไม่ต้องเป็น
แน่ พี่เปา
อืม ถ้าพี่
อืม
ถ้าพี่
พี่พบลองชิมไหม
ขอบคุณ
<laughs> พี่เปา
มีบางอาจครับ
พี่เปาเอาไหมคะ
มีบางอาจ
ชิมดูมันนิ่ม
แซ่บปอ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
<laughs> เอาตึมบอก เอาอีกไหมคะ อีกสักใบ
เอาให้
พอแล้ว
พี่หนู
โอ้กินข้าวไปสองจานเลยพี่
อืม
แต่มันจะเปลืองข้าวเหนียวมากเลยนะ
เอาบอก
อืม
เนาะ เพราะมันจะหวานหวานเข้ากัน
ครับ
ขอลองไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่
ไอ้เมื่อวานนั้นมันเห็นมันตัวโตๆนะหรือว่าเขามัน
จุ ไม่ลอง เป็นแผ่นนะ
หรือว่าพอนึ่งแล้วมันหดไม่รู้
อันนั้นคือสุกแล้วเนาะอันคือค่ายกับสุกแล้วคุณจะนึ่งแล้ว
อ๋อรังมันใหญ่ก็เลยทำมันใหญ่
เจ้า
นี่เขาแกะให้เลยเนาะ บอก เอาน้ำมัน น้ำ
เอาน้ำบอก
เอาน้ำเหรอ
ส้ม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  นี่ มันจะมันๆออกมันๆแล้วก็ไม่คาวรสชาติมัน พูดไงชิมรอบก่อน รสชาติมันพูดไม่ถูกอ่ะมันไม่มีความคาวความแหยะความอะไรเลยมันอร่อย ถ้าผมจะเทียบเคียงกับรสชาติเนี่ยนะ เหมือนกับอะไรดี ถ้าคนที่ไม่กินไอ้นี่นะแล้วก็นึกจินตนาการไม่ออกนะ มันเหมือนกับ มันแก้วผสมไก่บดแล้วกัน <laughs> พูดยังไงดีอ่ะ มันคือมันแก้วอ่ะมาบดกับไก่แล้วทำเป็นปั้นๆอย่างนั้นน่ะ เป็นอาหารเจอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันไม่มีความคาวเลย
แมน
คือถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในรูปร่างของ
<laughs> นอนเนาะ
หนอนนี่นะ ซึ่งเราติดรูปลักษณ์ภายนอกใช่ไหม
โอ้โหนี่คำใหญ่
มันปั้นเป็นอย่างอื่นนะก็อีกคนละเรื่องเลยไม่รู้เลยว่าเป็นไอ้ตัวหนอน จริงๆเขาเรียกว่าเป็นตัวต่อนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยในตระกูลพวกนี้มันมีตัวต่อมีผึ้งมีมิ้นทุกอย่างเลยไหมมิ้นก็มีนะ
ๆมิ้น
ซึ่งบ้านเราที่เชียงของเนี่ยผมก็เคยไปหามิ้นหาอะไรเราไปดูคลิปเก่าๆนะ ตัวต่อผึ้งก็มีผมก็ไปใส่ชุดอวกาศอะไปจับผึ้งที่พี่ศักดิ์เข้าไปนะ แต่ว่าการหาต่ออย่างเงี้ยต้องใช้ความสามารถพิเศษนะ
อืม
แล้วก็จะต้องป้องกันอันตรายไม่ดีมีชุดป้องกันอย่างดีนะ แล้วก็คิดดูแล้วกันในตลาดเช้าที่เดินผ่านเนี่ย มันมีรังต่อซ้อนกันเป็น10-20 หลังที่เราเขาหาเก่งขนาดไหนก็ใครอยากจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะตลาดเช้าหลวงพระบางเนี่ยไม่เคยจืดจางไปเลยผมมาหลวงพระบางเนี่ยเป็น10 ปีนะ เดินตลาดเช้าเนี่ยก็ชอบทุกครั้งแล้วก็ชาวบ้านก็ยิ้มแย้มทุกครั้ง
อืม
ถ่ายใครเขาก็ชอบหมดไม่มีกันแบบไม่ใช่แบบ ไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ยไม่มีเขาก็ยิ้มแย้มแล้วก็ถามแล้วก็ไม่ซื้อก็ได้ หรือว่าเดินไปชนิดว่าเปล่าด้วยผมไม่มีครับที่คนที่หลวงพระบางเนี่ยเขาเป็นเมืองมรดกโลกเลยนะเพราะเป็นโซนที่เป็นควบคุมมรดกโลกครับชาวบ้านก็นิสัยใจคอดีนะ สำหรับทริปนี้นะต้องขอบคุณพี่ชายจำนวนมากเลยครับที่อุตส่าห์เอาไอ้เนี่ยแล้วมากินครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เสียดายวันนี้ผมเวลาน้อยไปหน่อย ผมจะต้องออกไปเที่ยววัดอีก 4-5 วัดนะแล้วก็เดินทางไปที่วังเวียง คลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะขอจบไว้ที่กินตัวต่อประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ มันจะมีวัดสวยๆ 4-5 วัด ผมจะถ่ายตามท้ายไปใส่เพลงเพราะๆท่านก็ดูเพลินๆไปนะ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันที่วังเวียงครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพ่อจะลืมแนะนำไอ้ทรายมีซ่องซักผ้าน่ะอยู่ชายแดน
เนาะ <coughs> ผู้ใดมาหลวงพระบางเนาะหลวงพระบางนี่มันเขาจะมีเอกลักษณ์แบบเฉพาะโตเนาะถ้าเทียบอยู่เมืองไทยนี่น่าจะเป็น 50 ปีที่แล้วนะถ้าเทียบอยู่เมืองนอกกับแบบ100-200 ปีเนาะซึ่งเขาหาใส่บ่ได้อีกแล้วในโลกนี้นะท่านผู้ชมเนาะไอ้ความเป็น อย่างบ้านๆนะท่านผู้ชมเนาะแล้วเวลาเขาขายของนะเขาจะทุกอย่างจะอยู่พื้นหมดเลยท่านผู้ชมเนาะบ่ได้จะอยู่แบบอย่างก็ในตู้แก้วในฟรีเซอร์บ่มีเนาะท่านผู้ชมเขาจะเห็นแบบธรรมชาติแบบแมงมุมแมงวันอะไรอย่างที่แบบแต่ว่ามันบ่ได้อันตรายเนาะเขาเจ้าก็มีการป้องกันอยู่แบบ100 ปีที่แล้วว่าซั่นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะและการโรงแรมเฮานี่มันจะอยู่ใจกลางทั้ง3สาขาเฮามี3สาขาเนาะสาขาไอ ของ MrHotsia นอนนี่คือสาขา1เนาะและสาขา2แล้วก็สาขา3เนาะ ถ้าผู้ใดมาแล้วบอกว่าในนามของ MrHotsia เนาะเขาจะมีอันไอราคา discount ให้เนาะลดให้เนาะลดให้พิเศษเนาะ MrHotsia เนาะ
ครับอีกสองสาขานี้ชื่อโรงแรมอะไรครับเรา
ก็ชื่ออนันตาคือกัน
อ๋อเหรอ
อนันตา2อนันตา3
แล้วอนันตาที่หลวงพระบางเขาบอกว่ามี3สาขาคือ search อนันตานี่เจอ3มุมเลย
แมน อ๋อ
อยากจะอยู่ใกล้อะไรถ้าเกิดอยู่ใกล้ตลาดคือที่นี่
ใช่สาขา2กับสาขา1อยู่ในใจกลางตลาดเนาะ
ครับ
และสาขา3มันอยู่ใกล้กับวัดเชียงทอง
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับแรกคือวัดวิชุนฮะวิชุนวันนี้
อืม โอเค ครับ
เข้าไปดูในวัดกันเป็นไงบ้างครับ ก็กรุ๊ปทัวร์นะฮะนักท่องเที่ยวก็จะ บรรจุที่นี่เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวของเขานะครับ นี่เป็นอุโบสถเนี่ยจะไปว่าพระนี้ฮะแล้วก็นี่คือ พระธาตุหมากโมฮะ อยู่ที่วัดวิชุนนะเป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวครับมาสักการะบูชากันนะ วัด เชียงทอง วัดเชียงทองครับ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับวัดนี้ โอ้เดี๋ยวลืมกดวิดีโอ แนะนำจุดถ่ายรูปจากหน้าต่างกันนิดนึงครับ คือในส่วนของด้านหลังอุโบสถวัดเชียงยืนทางด้านซ้ายมือเมื่อหันหน้าเข้าด้านหน้านะครับ ก็จะมี เป็นหออยู่นะแล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าต่าง ก็นักท่องเที่ยวก็ชอบที่จะมาโผล่หน้าต่างบานนี้แล้วถ่ายรูปนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนู้นครับ วัดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ก็ผมก็ถ่ายรูปให้เพื่อนไปครับจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามนะครับ อีก2วัดนะครับคือวัดแสนแล้วก็วัดนี้ คือของหลวงพระบางเนี่ยวัดจะอยู่ติดๆกันหมดเลยนะ คล้ายๆของเชียงใหม่เหมือนกันนะ ก็แต่ละวัดก็ลองเข้าไปดูนิดนึงครับ ด้านในวันนี้ไม่ต้องเสีย ไม่ได้เสียเงินเข้าไปนะ ไปดูไหว้พระประธาน ไหว้พระในโบสถ์นิดนึงครับ สวยงามมากครับ ไปพักก่อนครับ ไปวังเวียงฮะ สวยงามครับ3วัดติดกันเลย โอเคครับคงจะขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะสำหรับหลวงพระบาง ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่วังเวียงครับ